สำหรับกระถางเก่านะคะ ตัดแต่งแล้วก็จะสวยงามเป็นพุ่ม สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ยายเก๋มาทักทายค่ะ มาทักทายกันนะคะ คนว่างงานค่ะ อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีอะไรทำค่ะ ปลูกต้นไม้นะคะ ตามประสาผู้เฒ่าว่างงานเนาะค่ะเนาะ หัดถ่ายคลิปค่ะ <laughs> ถ่ายมาหลายปีแต่ว่าถ่ายบ่เป็นค่ะ <laughs> ก็ให้อภัยเด้อค่ะเด้อ ให้อภัยยายเก๋แหน่ ถ่ายบ่เป็นค่ะ ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะมาปลูกพลูด่างนี่ค่ะ พลูด่างปลูกไว้ มันเลื้อยยาวแล้ว เดี๋ยวจะมาปรับมาตกแต่งนะคะ ปลูกใหม่อีกค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ พลูด่างนี่ ขยายพันธุ์ง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ พลูด่าง พอเขาเลื้อยไปบ่มี แบบบ่มีหลักให้เขายึดนะคะ ถ้าบ่มีหลักให้เขายึดนี่มันก็จะบ่งามเนาะค่ะเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ยายเก๋จะมาตัดตกแต่งให้มันเป็นพุ่มงามแล้วก็จะปลูกใหม่ค่ะ ปลูกใหม่ ปลูกง่ายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เคยใส่นี่ค่ะ ดินก็เตรียมไว้แล้ว ดินล้วนนะคะ ผสม ผสมใบพวกปุ๋ย ปุ๋ยใบไม้เนาะค่ะ ปุ๋ยใบไม้ ดินทรายนำ นี่ค่ะ ก็จะตัดง่ายๆนะคะ ใส่กรรไกรตัดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ถ้าจะเสียบใหม่ก็ตัดตามข้อนี้นะคะ ตัดตรงกลางข้อ แบบนี้นะคะ ก็ใส่ตัวนี้ไปเสียบ นี่ รากเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นตามนี้นะคะ กำลังขึ้น ง่ายๆเลยนะคะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสียบเลยนะคะ ทีนี้ รากก็พร้อมจะขึ้น มีรากขึ้นมาแล้วค่ะ เสียบง่ายๆเลยนะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อันบ่จำเป็นว่าต้องใส่หลายใบหลายใบขนาดนี้ก็ได้นะคะ ใส่จักสองสามใบก็ได้นะคะ แต่นี่มันมีหลาย <laughs> ก็เลยใส่หลายนะคะ นี่ที่เหลือเดี๋ยวจะไปหากระถางมาใส่อีกค่ะ มาปลูกอีกนะคะ สำหรับกระถางเก่า ก็จะเพิ่มดินเข้าไปเนาะค่ะ นะคะ ตัดแต่งแล้วก็จะสวยงามเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มสวยสำหรับกระถางนี่ปลูกได้เดือนกว่าๆแล้วเนาะค่ะ แทงยอดออกมาแล้วนี่ สองยอด เพราะว่าใส่ปลูกนี่ใบเก่าเขานี่สองใบค่ะ เสียบสองใบก็แตกขึ้นมาสองยอดนะคะ โตเร็วสวยมากเลย สำหรับสองกระถางนี่ได้สิบกว่าวันค่ะ เสียบได้สิบกว่ามื้อนะคะ นี่กระถางแม่ค่ะ ปลูกยังบ่ทันถึงปีค่ะ แต่ว่าแยกได้แล้ว พลูด่างนี่เขาจะเจริญเติบโตไวเนาะค่ะ นี่แยกออกมาสวยงามมากเลยนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะพลูด่าง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาชม ขอบคุณมากๆเลย